สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พ้อกับพี่นี่อีกแล้วนะคะ ช่วงสายๆ เอ้ย จะเที่ยงแล้วว่าแม่นสายนะคะ <laughs> จะเที่ยงแล้วนะคะ ประมาณตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบหกนาทีแล้วนะคะ พี่นี่นั่งเบิ่งเลขอันห้องอัน ห้องแดง Lotto ไหมคะ Lotto วี ไอ พี ไหม เอามันเข้าท่าตัวนี้จับมาปักนะคะ จับมาปักนี่มันโอเคเลยนะคะ มื้อนี้กันเลยนะคะ พี่นี่เอาใจขาปักจักหน่อยนะคะ เอาใจขาปักแน่ พี่นี่อันวานปักมันก็ใส่ทุนอยู่แค่จักบาทห้าสิบบาทเนาะ ปักห้าตัวเองนะคะไม่ต้องปักหกตัวนะคะ ปักห้าตัวมันก็จะได้ลดต้นทุนเฮาพร้อมนะคะ ปักห้าตัวปักนี่เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้พร้อมนะคะ ปักนี่เราเอามาวินกันนะคะ แล้วก็ไปแทงเนาะไปไปลินอันสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็กดสองตัวกลับนะคะ ทุนอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะต่อรอบนะก็เบิ่งเลขเอานะคะว่ามันปักแล้วมันเข้าบ่ถ้าเราบ่เล่นปักเราก็เล่นวินเอานะคะเล่นเจาะเอานั่นล่ะนะคะ จับตัวเลขมาเจาะเอาเนาะมันก็จะลดต้นทุนเราลงนะคะเราก็เบิ่งเอานะคะอย่าเล่นทุกรอบนะคะ ถ้าเล่นวัดเล่นวินนะคะเล่นวินเล่นจอในห้ามเล่นทุกรอบเนาะให้เบิ่งเลขก่อนแนวทางมันก่อนเราสังเกตเลขนะคะเนาะก็ฝากช่องนาคาพารวยนะจ๊ะฝากช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะ แบ่งปันฟรีนะคะมื้อนี้เอาใจทุกๆคนนะคะขาปักขาวินขาเจาะนะคะ ห้องแดง Lotto นะคะ Lotto วี ไอ พี นี่ฝากขั้นต่ำยี่สิบบาทนะคะ ถอนขั้นต่ำร้อยหนึ่งเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเฮามาหาเงินนะคะอ่าหาค่ากับข้าวมื้อละ สองสามร้อยนะคะบ่จำเป็นต้องฮอดห้าร้อยเฮาก็ถอนได้นะคะอันอันเว็บนี้เนาะก็จะคล้ายๆกันกันกับเว็บรวยนะคะเหมือนกันคือกันนะคะแต่แตกต่างเว็บฟ้านะคะ เว็บฟ้าฝากขั้นต่ำร้อยหนึ่งนะคะ ถอนอยู่ที่ห้าร้อยเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิมักเลือกเล่นนะคะอ้าวมื้อนี้นะคะพี่นี่เอามาฝากมาตอนทุกๆคนนะคะ ลองเบิ่งกันว่ามันเป็นจังไดเนาะค่ะก่อนที่เราจะเข้าสูตรกันนะคะ ก็ฝากนะคะ ฝากช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดกระดิ่งติ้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 งไว้นะคะ เวลาเอ่อพี่นี่ปล่อยคลิปมันก็จะเด้งขึ้นมาอันบ่ทุกคนก็สิเอาสูตรนี้ไปใส่ได้เลยค่ะ พี่นี่เบิ่งแป๊บเดียวนะคะ เบิ่งแล้วแล้วเลขมันโอเคอ้าวทำได้เลยแล้วก็จัดมาให้เลยนะคะบ่ได้เอาของตอนเช้านะคะ คือพี่นี่เบิ่งรอบปัจจุบันนะปัจจุบันใกล้เคียงที่สุดนะคะ พี่นี่ก็มาลงให้เนาะค่ะมามาเบิ่งกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ผู้ใดอยากเข้าห้องกับพี่นี่นะคะ ทักแอดมนตาได้เลยนะคะ หรือทักพี่นี่นะคะ ปักนะคะ พี่นี่สิปักอย่างละมือนี่พี่นี่จะปักอะไรให้ทุกคนมาเบิ่งกันค่ะ พี่นี่สิปักให้ทุกคนก็คือปักหน่วยล่างนะคะ ปักหน่วยล่างนะคะ กดแบบไหนกดสองตัวล่างแล้วก็กดรูดหน้านะคะอ้าวกดสองตัวล่าง นะคะ แล้วก็กด รูดหน้านะคะรูดหน้าเออรูดหลังรูดหลังเออพี่นี่ก็ได้เนาะรูดหลัง ปักหน่วยนะคะต้องเป็นกดรูดหลังนะคะโอ้ยเนาะ มือนี่ก็ได้ปากก็จะเป็นไว้นะคะกดสองตัวล่างแล้วก็กดรูดหลังนะคะแล้วใส่เลขเข้าไปห้าตัวนะคะปักหาตัวนะคะมาเบิ่งกันค่ะว่ามันไปได้จักรอบนะคะปักตัวนี้มันไปได้จักรอบนะคะพี่นี่เบิ่งเอาตั้งแต่รอบที่สิบห้านะเพราะว่าถ้ามันจะยาวนะคะมันจะว่าทันเลขรอบต่อไปเนาะพี่นี่ก็เฝ้าน้ำทุกคนนะคะอยากอยากให้ทุกคนได้เอามาลองใส่เบิ่งนะคะเอามาเบิ่งกันค่ะนี่นี่นี่พี่นี่นั่งนะปักด้วยสายตานะคะอันนี้บ่บ่มีสูตรนะคะปักด้วยสายตานับเพิ่มแต้มค่ะพี่นี่บอกเลยบอกสมาชิกรู้สิว่าวิธีการตัวนี้คือเขาปักด้วยสายตานะคะ นับเพิ่มแต้มกันไปค่ะห้าลักนะคะนับไปห้าลักเนาะอ่าหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะแบบนี้นะ อย่าลืมนะคะ สองตัวล่างนะคะปักหน่วยล่างเนาะ จับสี่มาค่ะนับเพิ่มไปเลยค่ะห้าลักนะ ห้าหกอ่าสี่ห้านะคะหกเจ็ด แปด นะคะแบบนี้นะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ รอบนี้มันเป็นอะไรรอบนี้หน่วยล่างหน่วยล่างเขาจะปักตัวนี้นะคะเดี๋ยวพี่นี้จะเทสัญลักษณ์ไว้ให้นะคะจะได้บ่งงเขาจะปักตัวนี้นะคะหน่วยล่างนะคะอ้าวปากกาพี่นี้ไปใส่เนาะนะคะ ปักหน่วยล่างนะคะ ปักหน่วยนี้นะคะปักตัวนี้นะปักเลขแปดนี่นะคะหลักนี้นะคะ นี่นี่เขาเรียกหน่วยล่างนะคะปักตัวนี้นะคะ เขาก็มาเบิ่งว่าปักหน่วยล่างเขามีบอนะคะหน่วยล่างคือตัวนี้นะคะมีศูนย์บอว่ามีนะคะรอบนี้หลุดนะคะอ้าวไป ปักอีกนะคะจับหกมาค่ะนับไปเลยหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์ค่ะเห็นปะคะ อ่าไปเข่านะคะศูนย์อ่าแปดมานะคะหน่วยล่างนะหน่วยล่างนะคะหลักนี้นะคะข้างเบื้องหลักนี้หลักเดียวเนาะ หน่วยล่างนะคะอ่าต่อไปจับหนึ่งมาค่ะ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็หานะคะเห็นปะคะสี่มาไป อ่าจับต่อไปจับเลขสามมาค่ะสามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดนะคะรอบนี้เป็นไงคะเห็นปะคะเจ็ดมาเอาไป จับห้ามาค่ะห้าหก เจ็ดแปด เก้านะคะรอบนี้เป็นไงคะหกมาเห็นปะคะหกมาเอาไป จับหนึ่งมาค่ะ อันนี้นะอ่าลืมบอกว่าหลักนี่คือหลักสิบบนนะคะสิบบนเขาเอาหลักสิบบนมานะคะ ง่ายๆนะคะ จับหนึ่งมาค่ะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าค่ะ เห็นปะคะสามมา อาไป เก้านะคะ จับเก้ามาเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามจับหลักสิบมานับเพิ่มแต้มไปนะคะ นับตัวเขาพร้อมนะคะ นับเพิ่มแต้มไปนะคะ รอบนี้เป็นยังไงรอบที่ยี่สิบสองนะคะอ่าศูนย์มาเห็นปะคะนี่จักรอบคะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดรอบแปดกับรอบที่เขาเทสนะคะ แปดแปดรอบนะคะ แล้วก็มันผลมันก็จะออกมาเจ็ดรอบมันปะคะเจ็ดรอบดูจักรอบคะแปดรอบดูจักรอบมันก็ต้องมาเบิ้งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เจ็ดรอบแปดก็รอบของเขานะคะ รอบที่เขาหาผลออกมาเนาะ ก็ เป็นไงคะมันเข้าจักรอบ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเข่าหกรอบหลุดหนึ่งรอบ แสดงว่าสูตรนี้ใส่ได้นะคะ สูตรนี้ใส่ได้นะคะก็ให้ทุกคนเอาไปใส่ได้เลยนะคะ ห้องแดง Lotto นะคะ Lotto วี ไอ พี เนาะถ้าใครสนใจอยากเข้าห้องกับพี่นีนะคะ ทักแอดมนตาหรือทักพี่นีได้นะคะเนาะทักเข้ามาได้หรือจะเรียนสูตรนะคะ เรียนสูตรยีกีนะคะ ก็ทักแอดมนตานะคะ หรือว่าทักพี่นิได้นะคะ ค่าครูอยู่ที่ร้อยร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกินนั้นบ่แม่นพี่นินะคะ ค่าครูร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะ พี่นิสอนทุกคืนวันศุกร์สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ สอนปุ๊บจบแล้วใส่ได้เลยนะคะ เอามาทำงานได้เลย เอามาเอามาหาเงินได้เลยนะคะเนาะก็สนใจทักพี่นีได้เลยนะคะอ้าวทุกคนเบิ่งนะคะ รอบต่อไปพี่นีก็จะเอาหามานะคะ เอาไว้ดูว่ารอบนี้มันจะเข้าบ่ห้าหกเจ็ด แปดเก้านะคะเขาก็มาลุ้นกันค่ะว่ารอบที่ยี่สิบสามมันเข่าบอเอ้าผลออกมาพอดีนะคะ พี่นิเบิ่งแป๊บหนึ่งนะคะ รอบที่ห้าสิบรอบที่ยี่สิบสามเนี่ยมันสิมาบอมันสิเข่าหรือมันจะหลุดนะคะ ถ้ามันเข่าแสดงว่ามันยังเดินอยู่ แต่ถ้ามันหลุดนะคะ ทุกคนก็ให้อ่าใส่หลักอื่นนะคะ จับไปนะคะ ใส่หลักอื่นจับไปเนาะถ้ามันหลุดนะคะ ถ้ามันหลุดเนาะ ถ้ามันหลุด ก็ให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงนะคะ โอ้ รอบนี้มาตัวใดคะเจ็ดสี่ศูนย์สามสองหลุดแล้วนะคะเจ็ดสี่สองนะคะเจ็ดสี่อ่าเจ็ดสี่ศูนย์สามสองเห็นบอมันมาของรอบมันเลยนะคะนี่นี่สังเกตนะคะ รอบนี้หลุดนะคะ รอบนี้หลุด รอบต่อไปเขาก็จับสี่มาค่ะ จับสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดแบบนี้นะคะ ถ้ามันหลุดเกินสองรอบให้หยุดดูก่อนแล้วเขาปรับนะคะ ปรับจากหลักสิบมาเป็นหลักหน่วยบนนะคะสิบบนเป็นหน่วยบนได้นะคะ สามารถเอามาปรับได้นะคะ ถ้าเขาบ่มักเล่นปักนะคะ ให้เขามาจับยังคะ จับวินแล้วก็เอามาวิ่งมาเล่น กดสองตัวบนกดสองตัวล่างแล้วกดสองตัวกลับค่ะทุนอยู่ที่สี่สิบบาทต่อรอบนะคะทุนอยู่ที่สี่สิบบาทต่อรอบเอามาเทสเบิ่งว่ามันเข่าบ่เข่านะคะถ้าเราเอามาปักเอามาเอามา เจาะเอามาวินนะคะรอบนี้เป็นไดคะรอบที่หนึ่งรอบที่สิบหกนี่รอบที่สิบหกหลุดนะคะถ้าเราเจาะนะคะกรณีที่เราเอามาเจาะนะคะมามาวินนะคะเจาะวินนะคะ อ่ารอบที่สิบหกหลุดนะคะ รอบที่สิบเจ็ดเข่าบ่คะแปดศูนย์นะคะเอามาเข่านะคะ รอบที่สิบแปดรอบที่สิบแปดอ่ามาทั้งสองตัวทั้งสามตัวแตกนะคะอ่าเห็นปะคะสามสี่ได้นะคะสามสี่นะคะหรือใครจะจับ อ่ากรณีผู้จับอ่าเบิ้ลนะคะเขาก็จับเบิ้ลเขาเอ่อวินแล้วแล้วนะคะเขาก็จับเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้านะคะก็เพิ่มทุนไปอีกนะคะเพิ่มทุนไปอีกอ่าตัวละบาทเนาะอีกห้าตัวนะคะก็เป็นสี่สิบห้าบาทอย่างสี่นะคะไปกับบนล่างก็จะเพิ่มทุนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น เห็นไหมคะอันนี้สามตัวแตกพร้อมนะคะเห็นป่ะสามสองสามสี่มันเลี้ยงเนาะสองสามสี่อันนี้สามตัวแตกนะคะอ้าวรอบต่อไปค่ะหกเจ็ดนะคะหกเจ็ดมามาหกเจ็ดเข้านะคะหกเจ็ดมาอันนี้แปดศูนย์อ่านะพี่นี่จะมาร์กมาให้เบิ่งเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งนะคะรอบนี้หลุดนะคะรอบนี้หลุดอ่ารอบนี้เป็นนะคะรอบนี้ก็หลุดนะคะกรณี อ่ารอบนี้รอบนี้ก็หลุดนะคะรอบนี้หลุด รอบนี้ก็หลุดนะคะอันนี้คือวินเจาะนะคะแต่ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเล่นเอาไปเล่นนะคะเขาก็เปลี่ยนหลักสูตรตรงนี้ได้นะคะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆอย่างนะคะเลขมีหาตัวของบุญเนี่ยเขาสามารถเอามาดัดแปลงได้หมดเลยนะคะขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมีสติบ่คุณมีสติคุณช่างสังเกตบ่คะมีอ่า อ่าขี่ในสมองบ่ขี่ที่หนึ่งมันขี่หยังขี่ที่สองมันขี่ที่หยังขี่ที่สามมันขี่หยังขี่ที่สี่มันขี่หยังนะคะหนึ่งขี่ที่หนึ่งคือขี่หยังคะขี่ สังเกตค่ะ พอขี่สังเกตผ่านพ้นไปแล้วเขาขี่หยังคะขี่สงสัยค่ะ นะพอขี่สงสัยไปผ่านไปแล้วขี่ที่สามค่ะ ขี่คำนวณค่ะ นะ พอขี่คำนวณแล้วแล้ว ขี่สุดท้ายคือขี่หยังคะ ขี่วิเคราะห์ค่ะ นะสังเกตสงสัย คำนวณเราเอามาวิเคราะห์ก่อนที่เราจะไปเล่นทุกๆอย่างนะคะถ้ามีผู้ใดมีหนึ่งในสีนี้หนึ่งในสี่นี่รับรองเลยค่ะได้ถอนทุกวันค่ะได้กินได้ไส้นะคะได้เงินไส้นะคะเล่นยังมีสตินะคะเขาเล่นเอานะคะบ่แม่นเล่นเสียเติมอย่างเดียวเนาะอ้าวนะคะนี่เป็นแนวทางนะคะกับฝากสมาชิกลูกศิษย์พี่ทุกๆคนนะคะฝากช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ